สวัสดีครับดิวนะครับมื้อนี้ดิวมีเรื่องเล่ามาแชร์แล้วก็บอกต่อนะครับ พี่น้องคนใดที่มีอาการคือดิวนะครับดิวก็มีอาการเรื่องปวดหลังปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะครับ จากดิวเนี่ยครับเป็นคนที่น้ำหนักหลายนะครับดิวก็ มีอาการเหล่านี้รุมเร้าเข้ามาจากดิวยืนได้สามสิบนาทีอะ ถ้าจะแบบอ่ะยังดิวเดินเดินเนี่ยถ้าเดินต่อเนื่องกันสามสิบนาทีเนี่ยอาการช่วงนี้สิเริ่มมาแล้วนะครับ เรื่องปวดเข่าปวดหลังนะครับ เริ่มมาพร้อมกันเลยมานี่หมู่ก็เลยแนะนำว่า ถ้าเฮาบ่หาหยังมากินเนี่ยอาการช่วงนี้มันสิร้ายแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็สิ หนักขึ้นนะครับหมู่ก็เลยแนะนำมาว่าเป็นอ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเป็น Liv-N นะครับของคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มครับก็แนะนำมาให้ดิวกินนะครับดิวก็กินเข้าไปได้ตอนนี้ก็เข้ากล่องที่สามแล้วนะครับ อาการซุ่มเนี่ยมันก็เริ่มลดลงจากดิวเดินหรือว่าย่างเนี่ยสามสิบนาทีตอนนี้สี่สิบห้าสิบนาทีย่างได้เลยนะครับ อาการซุ่มนี้ก็สิบ่ค่อยบ่บ่แม่นบ่ค่อยหรอกบ่เกิดขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดขึ้นก็เป็นแบบช่วงที่บิว ชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปอ่ะแต่ว่าดิวว่าถ้ากินหลายก็เนี่ยมันอาจสิลดลงเลยหรือว่าหายไปเลยหรือว่าบ่เป็นเลยนะครับบ้านนี้หมู่ก็เลยบอกว่ามันบ่ได้ซอยแค่เรื่องปวดข้อปวดเข่าอันเนี้ยอันเนี้ยเรายังบำรุงพวกตับนะครับ ผู้ใดสายดื่มสายปาร์ตี้แบบจัดเต็มเนี่ยตัวนี้เลยครับผมหมู่บอกว่ามันสิซอยเรื่องการบำรุงตับบ่ให้แบบอาการไขมันพอกตับของเฮานี่มีหลายนะครับ มันก็สิกระจัดกำจัดซุมนี้ออกมาเดี๋ยวก็เป็นสายดื่มบ้านี่ สิบอกเด้อ ตัวเนี้ยมันซอยแก้แห้งพร้อม <coughs> ที่เห็นแต่แน่นี่บ่ได้เมาเด้ <coughs> เดี๋ยวก็เป็นคนหนึ่งที่มากินเนาะเออนี่แหละครับ อันนี้ก็ มาแนะนำบอกต่อพี่น้องครับ ผมที่อยู่กินแล้วก็ใส่แล้วก็ทานอยู่นะครับอ่าคุณพี่คนไหนนะครับ สนใจนะครับ ตอนนี้มีส่ง ทั้งแบบยุโรปแล้วก็เอเชียเลยนะครับส่งฟรีพร้อมผู้ใดสนใจก็ทัก inbox เข้ามาเลยนะครับ ผมตัวนี้ส่งฟรี ต้องลองเบิ่งนะครับ ช่วงนี้มีของแถมหลายพร้อมนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้ครับ เด้อ